สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะ คลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ topic นะคะ ใครที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ มาดูกันซิว่าใครที่กำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่คะไพ่ขึ้นพลังงานนะคะ King of Wands นะ เริ่มต้นกันที่พลังงานชาวธาตุน้ำกันก่อนนะ Wheel Fortune สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่พลังงาน The Sun นะคะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ จากคลิปนี้นะไพ่ขึ้นพลังงานราชาถือไม้เท้านะคะ ขึ้นพลังงานนะคะ Wheel Fortune จังหวะของการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เรารู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ย ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกคุณกำลังเจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ที่เข้ามาทดสอบคุณนะคะ คือมันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้น่าจะเป็น timing หรือว่าเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณจะรับรู้ได้ถึงพลังงานที่มีโอกาสดีๆ หรือเป็นจังหวะเวลาของคุณจริงๆนะคะ มีแรงขับเคลื่อนในการที่คุณมีเป้าหมายแล้วคุณจะเดินต่อไปข้างหน้าด้วยทิศทางที่มีความมั่นคง มั่นใจมากขึ้นนะคะ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินหรือว่าความรู้สึกในเรื่องของจิตใจเนี่ยมนว่าเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงเราได้มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น เริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นพลังงานความสดใสความร่าเริงนะคะ เรารู้สึกว่าคุณกำลังจะได้เจอกับพลังงานบวกนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาต่อจากนี้ค่ะ ก็จะเป็นทิศทางของพลังงานด้านบวก positivity เป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนและดึงตัวคุณให้อยู่ในทิศทางที่มีพลังงานดีๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ทีนี้พลังงานจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ มนมองว่าอยู่ในจุดในช่วงเวลาที่ตัวคุณกำลัง เอ่อ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกว่าเออจังหวะชีวิตมันไปอยู่ในทิศทางที่มัน progress ขึ้นดีขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ พลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้ก็เป็นทิศทางหรือว่าโอกาสที่จะนำพาตัวตนของคุณให้มีพลังงานความสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เรารู้สึกว่ามันก็จะได้เติมเต็มความรู้สึกอะไรที่เรารู้สึกว่า เออ เป็นยังไม่ถึงเวลาของเราแต่ณเวลาเนี้ยค่ะ น่าจะถึงเวลาของเรามากๆแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรอีกนะ มีขึ้นสามเหรียญนะคะ มีพลังงานห้าดาบนะคะ Seven of Swords นะคะ แล้วก็มีพลังงานสิบถ้วยขึ้นมานะคะ โอกาสพลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะอยู่ในจุดในช่วงเวลาที่เป็นโอกาสทางความรัก feeling ของการแบบเป็น Family ความเป็นครอบครัว การอบอุ่น เอ่อ อบอุ่นใจ หรือเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่า เออ ได้เติมเต็มความรู้สึก แล้วมันมีความแบบอบอุ่นชุ่มชื้นหัวใจนะคะ เป็นพลังงานที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ให้พลังงานโอกาสในเรื่องราวของความสุข การพัฒนา การแบบว่าไปต่อในเวทีที่ควรจะเป็นนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่า คือชาวธาตุน้ำอะ คุณมีความแบบระมัดระวังเนาะ ในเรื่องราวของการที่จะลงเอยนะคะ กับความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม คุณมีความแบบระแวดระวังในส่วนนี้พอสมควรเลยทีเดียว อืม แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นจุดเป็นช่วงเวลาของโอกาสที่เป็น ความรู้สึก เอ่อ ขาดหายอะไรไป ความรู้สึกที่เป็นการแบบ เอ่อ รู้สึกว่ามันยังมีเงื่อนไขหรือมีข้อจำกัด มีอะไรที่เรารู้สึกว่ายังเป็นอุปสรรคอยู่ในการที่เราจะเดินหน้าหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไป คือมนว่าคุณยังหวาดระแวงหรือคุณยังมีความกังวลในส่วนนี้ด้วยอะนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำหลายๆคนนะ ก็มนว่าจุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่คุณพยายามจะพัฒนาตัวตน แล้วก็มีอะไรที่มันเป็นบรรยากาศของความอบอุ่นหัวใจ เป็นความสุขที่จะเกิดขึ้นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มนขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ อืม พลังงานขึ้นไพ่เดทนะคะ แปดดาบ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็มีพลังงานสี่ถ้วยขึ้นมาด้วย โอกาสในห้วงช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าน่าจะอยู่ในจุดที่ชาวธาตุน้ำคุณรับรู้ได้ถึงพลังงานแล้วก็โอกาสในการที่เรามีข้อจำกัดแหละ เรามีความรู้สึกว่าเรามีกำแพงทางความรู้สึกนะคะ แต่ตัวคุณเหมือนพยายามจะ ending พยายามที่จะจบกับปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเป็น เรื่องราวที่รบกวนใจคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันต้องบอกว่าเป็นพลังงานของ การที่คุณอาจจะได้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆ หรือว่าคนที่จบไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะคะ พลังงานในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เรา เอ่อ มีการแบบ ไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แบบมากถึงขนาดนั้น มนรู้สึกว่าคุณก็แค่อยากเคลียร์พลังงานและอยากปรับ ในเรื่องราวของความรู้สึกของคุณน่ะค่ะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าจะมีความรักหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาต่อจากนี้ก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคง แล้วก็มีความสม่ำเสมอไม่ได้แบบโอ๊ยเหมือนเราเล่นรถไฟเหาะอยู่ตลอดเวลาแบบ ไม่ต้องแบบตื่นเต้นหวาดเสียวหรือว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไร แต่แค่ให้คุณรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์นี้มันจับต้องได้พัฒนากันไปอยู่ในจุดของความมั่นคงมากขึ้นได้จริงๆ ประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า พลังงานนะคะของคนที่เขากำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำอยู่นะคะ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงเวลานี้นะคะ คนที่เขากำลังคิดถึงชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะไพ่ขึ้นมามีเก้าดาบนะคะ มีพลังงาน The Hermit นะคะแปดดาบ มีพลังงาน King of Swords แล้วก็สิบไม้เท้าค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะน่าจะ อยู่ในจุดของการที่ ได้มีโอกาสหรือว่ามีความรู้สึกว่าเออบางสิ่งบางอย่างมันมีความวิตกกังวลในความรู้สึกนะคะ คนคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่เคยมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คิดมากนะคะ หรือเคยพยายาม ในความสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านี้ก็ได้มนรู้สึกว่าภาระหน้าที่ของคนคนนี้ ในเวลานี้นะคะค่อนข้างเยอะมีปัญหามีเรื่องของการงาน การแบกรับหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายเลยเป็น The แบกมากๆเลยเหมือนกัน เหมือนตัวเขาเองในเวลานี้กำลังพยายาม กับเรื่องราวในชีวิตนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะไปอยู่ในจุดที่สำเร็จหรือว่า success อ่า อย่างที่ตั้งใจได้ อืม ไพ่ขึ้นมาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้นะมนมองว่า มีพลังงานน่ะค่ะของคนที่ เขาอยากจะมีความแบบ เอ่อ ชัดเจนกับอะไรสักอย่างหนึ่งกับเป้าหมายของตัวเขาเองก็ได้ มนว่าในเวลานี้เนี่ยพอเขาได้เป้าหมายของตัวเองแล้ว เออ อยากจะทำอะไรยังไง หรือว่ามีทิศทางไปในเวย์ไหนยังไงนะคะ ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ อยู่ในจุดหรืออยู่ในช่วงเวลาที่ได้มีการแบบว่าโอบรับ อืม ความรู้สึกของตัวเองเข้ามานะคะ แล้วมนว่าตัวเขาในเวลานี้กำลังตกผลึกกับตัวเอง คือดึงดูดในเรื่องราวของการที่แบบอะไรที่เป็นเป้าหมายของตัวเขาจริงๆอะค่ะ คือเขามาตกผลึกกับตัวเองนะ มนว่าเขาใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะเลยในช่วงเวลานี้นะคะ ให้เวลากับตัวเองในการได้คิดได้ตัดสินใจหรือในการทำสิ่งต่างๆเนาะ ทำให้ตัวเขาเองรู้สึกว่าเออมันมันเป็นเวที่ใช่หรือเป็นทางที่แบบแฮปปี้แล้วสำหรับตัวเขานะคะ ทีนี้เป็นอย่างไรอีกมาดูกัน พลังงานนะคะของคนคนนี้นะ คนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ มันขอดูหน่อยว่าทำไมในเวลานี้นะคะ เขาถึงคิดถึงชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่ขึ้นสิบเหรียญมีพลังงานราชินีถือไม้เท้า The Chariot นะคะ แล้วก็มีพลังงาน Three of Wands นะคะ มันต้องบอกแบบนี้นะ คนคนนี้เหมือนกับเป็นความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีจังหวะของการรอคอยซึ่งกันและกันเป็นจังหวะของทิศทางของการเปลี่ยนแปลง หรือว่าโอกาสของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นค่ะ ทิศทางพลังงานในตอนนี้มนมองว่าก็อยู่ในจุดที่เป็นการต่อยอดการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็ทีเนี้ยเห็นถึงพลังงานทิศทางที่เป็น The Chariot ขึ้นมาเนาะ เรารู้สึกว่าเขาน่าจะมีคุณอยู่ในแพลนในแผนชีวิตเขาในช่วงเวลานี้แหละ ว่าอยากจะมุ่งหน้าหรือว่าอยากจะไปในทิศทางไหนในเวที่ตั้งใจนะคะ แล้วก็มีพลังงานโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้นเป็นโอกาสที่เกิดจาก เอ่อ เรารู้สึกว่าเป็นรูปแบบของความรู้สึกว่ามั่นคงมั่นใจมากขึ้น อยากที่จะเติมเต็มหรือมีความสุขในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มากขึ้นนะคะ คือมนว่าที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคนที่แบบว่าเติมเต็มความรู้สึก เขาอยู่ใกล้คุณได้พูดได้คุย หรือว่าได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับคุณแล้วมันมีความสบายกายสบายใจ เป็นพื้นที่ safe zone เป็นพื้นที่ที่ให้ความปลอดภัย เป็นพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกดีๆ ระหว่างตัวคุณตัวเขา คือมันเป็นพื้นที่ที่แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันมี feeling ของการเติมเต็มความรู้สึกที่ดีมากๆอยู่ตรงนี้ค่ะ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาน่าจะเป็นทิศทางของการ planning หรือเป็นจังหวะของการรอคอย มุมมองทัศนคติอะไรต่างๆของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีทิศทางที่ไปได้ด้วยดีกับเขาได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าถามว่าเหตุผลที่ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้น Queen of Swords นะคะ มีพลังงาน The Emperor นะคะ เด็กถือถ้วย แล้วก็มีพลังงานมีไพ่ Death ขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลาตรงเนี้ย ในจุดเวลาตรงนี้มนมองว่าเป็นโอกาสของการที่จะ reverse บางสิ่งบางอย่างเนาะ เป็นการที่จะ rebirth ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเป็นการที่แบบว่าจะได้ ending หรือได้จบกับความสัมพันธ์บางอย่างไป แล้วก็มนรู้สึกว่าตัวเขาเหมือนกับ คนที่จบหรือคนที่เคยแยกย้ายจากคุณไปแล้วก็ได้ เป็นพลังงานของคนเก่าๆของคุณได้นะคะ อ่า มนมองว่าในช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่จะได้มีความชัดเจนนะคะ ในแนวทางเกิดขึ้นเนาะ การ take action หรือการแสดงออกของเขาก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นด้วย มีคนที่อยากจะ rebirth ความสัมพันธ์นี้ ฟื้นฟูความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าจบกับปัญหาอะไรบางอย่าง คือมนมองว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย อะไรๆเราก็ไม่ต้องไปเดาให้มากมายแล้ว เพราะมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น รวมถึงตัวเขาเนี่ยเข้ามาเนี่ย พลังงานเด็กถือถ้วย มนแอบมีความรู้สึกว่าอยากเข้ามาแสดงตัวแสดงตนในการเปิดใจ ในการที่อยากจะทำให้คุณแบบเปิดใจเรียนรู้เขาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เรามองว่าน่าจะพูดคุยกันด้วยเหตุและผล คือมนรู้สึกว่าไม่ได้แบบใช้ emotion กันมานำ แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ขอดูหน่อยว่าการ take action ที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ จริงๆไพ่ขึ้นมาเป็นพลังงานที่แบบดีต่อใจนะ เออ คือมีสามดาบมาด้วย คือเรารู้สึกว่าคนคนนี้นะคะจะ take action ด้วยการขอโทษคุณนะคะ เอ่อ ขออภัยในสิ่งที่ผิดพลาดไป ขอโทษในสิ่งที่ทำผิดทำพลาด หรือทำให้คุณรู้สึกว่าเศร้าใจเสียใจ ทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีประมาณนี้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีทิศทางของความมั่นคงเกิดขึ้น การแสดงออกหรือว่าการกระทำต่อจากนี้ค่ะ สมมุติว่าถ้าเรามีเป้าหมายเนาะในการที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคง หรือว่าไปถึงการ celebrate การแต่งงาน การมั่นหมาย หรือมีทิศทางทางความรักที่ดีเนี่ยไปกันต่อได้จริงๆเนี่ยมนว่าการ take action มันก็จะไปในแนวโน้มแบบนั้น คือคุณจะรับรู้ได้ว่าคนคนนี้ก็ดูมีความสม่ำเสมอหรือเข้ามามีการขับเคลื่อนในความสัมพันธ์ เพราะอยากให้มีการพัฒนาไปต่อจริงๆ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วแบบว่าให้ความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งชะงักไป ไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปไหน ขอโทษกันแล้วก็จบกัน มองว่าไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือเรามองว่าขึ้นอยู่กับเป้าหมาย ของตัวคุณตัวเขาด้วย ในการที่แบบจะได้มาคุยมาเคลียร์กันว่าเออยังไงยังไงเราอยากจะมีแนวทางไปแบบไหนแล้วตัวเขาคิดแบบนี้นะคะ คือมนมองว่ามีพลังงานการได้เริ่มต้นนะคะ เป็นพลังงาน positivity เป็นพลังงานด้านบวก แล้วก็เป็นพลังงานของการ success กับเป้าหมายในสิ่งที่ plan หรือตั้งใจเอาไว้นะคะ สมมุติว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์มันได้ไปต่อในทิศทางที่ต่อยอดความมั่นคงจริงๆ การ take action ของเขามาก็จะเป็นการเริ่มต้น การขอโอกาสแล้วก็นำพาความสัมพันธ์ไปในทิศทางนั้นนะคะ คือมนมองว่ามันจะเป็นบรรยากาศของสิ่งที่แบบมีชีวิตชีวานะคะ ไม่ได้เป็นความเศร้าหมองอะไร อาจจะเป็นจุดแรกในตอนที่เข้ามาแล้วเป็นพลังงานการ healing ความรู้สึกนะคะ ซึ่งกันและกัน เป็นการ heal ใจนะคะ เป็นการที่แบบว่าต้องปลดล็อกพลังงานอะไรต่างๆก่อน รวมถึงไพ่ขึ้นพลังงานเก้าเหรียญขึ้นมาด้วยโอกาสในช่วงเวลานี้เนี่ย น่าจะเป็นโอกาสของการที่จะได้ไปต่อ แล้วก็อยู่ในเวของการที่ ให้ความสุขกับตัวเอง คือเริ่มต้นจากเบสของการที่เรามีพื้นฐานจากตัวเราเองก่อน ดูแลการงานการเงินและชีวิตส่วนตัวให้มีความมั่นคง ทีนี้เนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรจะเข้ามากระทบจิตใจเรา เรื่องความเศร้า เรื่องราวแบบทางความรักที่มันเจ็บช้ำขนาดไหน หรือว่าเรื่องราวสถานการณ์อะไรก็ตามคุณก็ยังรู้สึกได้ว่าตัวเราก็ยังมีความมั่นคง หรือว่าเราสามารถสร้างความสงบ สร้างความสุขได้จากตัวของเราเองประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเพิ่มเติมในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ไพ่ขึ้น The Strength นะคะ มีพลังงานอัศวินถือถ้วยนะคะ The Lover มีพลังงานแปดไม้เท้านะคะ แล้วก็มีพลังงานหนึ่งไม้เท้าขึ้นมา โอกาสในช่วงเวลานี้ค่ะ คือจุดที่เรารู้สึกว่าจะเป็นทิศทางที่คุณจะได้มีการสื่อสารกันที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เอ่อ มีการส่งข้อความ มีการโทร หรือว่ามีการสื่อสารกันผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จะขับเคลื่อนด้วย passion อย่างจริงจังนะคะ มองกันเป็นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแม้ว่าอาจจะเป็นคนเก่าหรือยังไงก็ตาม คือมนมองว่ามี passion น่ะต่อความสัมพันธ์นี้เราก็จะได้มีโมเมนต์รวมถึงช่วงเวลาดีๆที่จะใช้เวลาร่วมกันนะคะ มีพลังงานหรือโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้น แล้วก็เรามองว่าเป็นทิศทางของความมั่นคง ความเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาไปสู่การแบบว่าที่เราสามารถ manage จัดการเรื่องราวสถานการณ์ control ความสัมพันธ์นี้ได้อยู่ไปตลอดตลอดเลยประมาณนี้นะคะ คือมองว่าเป็นพลังงานในรูปแบบที่มันมันดีต่อใจนะ คือคุณก็มีโอกาสและได้เจอกับพลังงานที่ใช่นะคะ หรือคุณอาจจะเปิดโอกาสให้คนคนนี้เนี่ย ที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่และกำลังจะ take action ในการเข้ามาเนี่ย ได้เป็นโอกาสทางความรัก อืม ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า พลังงานเนาะที่ไพ่เขาอยากจะให้คำแนะนำนะคะ กับชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นมามี เก้า ดาบ The Empress นะคะ มีพลังงาน The Wheel Fortune อัศวินถือถ้วย แล้วก็มีพลังงาน หก ดาบนะคะ ช่วงเวลานี้คืออยู่ในจุดในห้วงช่วงเวลาที่กำลังจะต้องไปต่อแล้วแหละ ปัญหาอะไรบางอย่างก็ต้องวางไว้เคลียร์ แล้วเราก็ต้อง move ไปข้างหน้าแล้วค่ะ ถ้าเรายังจมอยู่กับเรื่องราวสถานการณ์อะไรบางอย่าง แล้วเรายังวิตกกังวลอยู่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นผลดีต่อใครเลยนะคะ ถ้าสถานการณ์ที่เราคาดคะเนไว้หรือสิ่งที่จะเกิดข้างหน้ามันเกิดขึ้นจริง เราก็เพียงแค่ต้องทำมันให้ดีที่สุด ทำมันให้อยู่ในเวที่ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปต่อได้อย่างมั่นใจนะคะ แล้วก็เชื่อเถอะค่ะว่าเดี๋ยวทิศทางของการเปลี่ยนแปลงนะคะ จังหวะ timing เวลาของคุณเดี๋ยววันหนึ่งก็มาถึง แล้วก็โอกาสของความมั่นคงในชีวิตก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเร็วๆนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับ energy ของพลังงานที่อยากจะให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ ไพ่มีขึ้น Library นะคะ มีพลังงาน Sun แล้วก็ขึ้นมา สอง ใบค่ะ Grey แล้วก็ Spaceship นะคะ บางคนเนี่ยกลัวในการที่จะทำตามเป้าหมายหรือความฝันของตัวเราเองนะคะ หรือกลัวในการที่จะเลือกเส้นทางในแบบของตัวเรา เพราะไม่เชื่อมั่นว่าเราจะทำมันได้ หรือเราจะทำมันได้สำเร็จ ทีนี้มนต้องออกมาบอกว่าไพ่ออกมาพูดถึงการที่แบบบางทีที่คุณเห็นตรงเนี้ยบางทีมันไม่ใช่จุดจบของคุณนะคะ คุณยังมีโอกาสอีกมากมายในชีวิตในการที่จะได้ทำสิ่งดีๆ หรือทำสิ่งที่แบบคุณคาดหวังหรือตั้งใจไว้เป็นความฝันของคุณนะคะ โอกาสในช่วงเวลานี้ก็อยู่ในจุดของการที่แบบว่าจะได้ control นะคะ เรื่องราวต่างๆ ให้มันอยู่ในทิศทางที่ที่โอเค คือคุณสามารถกำหนดเรื่องราวชีวิตของตัวคุณได้ จะให้มัน sad จะให้มัน bad หรือว่าจะให้มันสดใสขนาดไหน มนว่าคุณทำได้ด้วยตัวของเราเอง คือมันเกิดมาจากความรู้สึกแล้วก็พลังงานข้างในนะคะ พลังงานประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูลัคนาราศีกัน ชาวมีน มังกรค่ะ ชาวพฤษภค่ะ แล้วก็ชาวเมถุน ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ